เรามาดูนิยามของคำว่าโค้ชนะครับ คำว่าโค้ชนี้ ต้นตำรับเลยเนี่ยมาจากภาษา ฮังการีนะครับ แรกเริ่มเลยเนี่ยโค้ชนะครับเมื่อคศประมาณ 1,500 เนี่ยนะครับศัพท์คำนี้ใช้เรียกรถม้า นะครับแล้วทุกวันนี้เราก็จะได้ยินรถโค้ชใช่ไหมครับรถตู้รถโค้ชเนี่ยนะมันก็ยังถูกใช้มาแทนรถม้าอยู่นะครับ แต่แรกเริ่มเลยเนี่ยรากศัพท์ของคำว่าโค้ชเนี่ยมาจากภาษาฮังการีสะกดว่า KOCS เนี่ยแต่ออกเสียงว่าโค้ชเหมือนกันครับ แปลว่าการนำบุคคลจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่ง นั่นคือต้นตำรับเลย ผ่านมาจนกระทั่งศตวรรษที่ 19 เนี่ยนะครับคำว่าโค้ชก็กลายเป็น ศัพท์ที่ใช้พูดว่าติวเตอร์ในมหาวิทยาลัยออกฟอร์ดที่อังกฤษนะครับ แล้วเมื่อ 30 ปีที่แล้วเนี่ยคำว่าโค้ชก็กลายเป็น นิยามที่ใช้สำหรับนักกีฬาโค้ชฟุตบอลโค้ชนะซึ่งเราก็คุ้นเคยกันดีอยู่แล้วนะครับ